นิยายเสียงเรื่อง หนีรักบทที่สี่สิบหก ไพลินสะดุ้งตื่นกับเสียงเคาะประตูห้องที่ดังขึ้น นาฬิกาบอกเวลาตีสอง เธอตั้งใจฟังว่าเสียงเคาะห้องใคร อยู่โรงแรมเป็นแบบนี้ กลางค่ำกลางคืน อาจจะได้ยินเสียงเคาะประตูห้องข้างๆ หรือข้างห้องอาจจะเมาก็ได้ ฟังไปฟังมา เหมือนเสียงดังที่หน้าห้องของเธอ หญิงสาวตกใจ แดนไทยหรือเปล่า เป็นจริงอย่างที่เธอคิดไว้ เขามาเคาะห้องเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตายโหง ข้างห้องไม่ด่าแล้วเหรอเนี่ย คุณมาทำอะไรป่านนี้คะ ไม่ต้องเคาะแล้วค่ะ ชาวบ้านชาวช่องเขาจะด่าเอา ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่รับสาย ปล่อยให้ฉันเคาะประตูตั้งนาน ฉันหลับค่ะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไพลินยังงัวเงีย เดินไปเปิดไฟกลางห้อง หน้าตาของเธอเวลานี้เหนื่อยหน่ายมาก เพิ่งหลับไป สมองและร่างกายเธอต้องการการพักผ่อน แต่เวลานี้คืออะไร อยู่ๆแดนไทยก็มาปรากฏตัว นี่อะไรของเขา มีเรื่องด่วนอะไรกัน ทำไมไม่ชาร์จโทรศัพท์ แล้วจะได้ยินไหม เวลามีคนโทรมา ชายหนุ่มค้นหาสายชาร์จ และจัดการเสียบปลั๊กเรียบร้อย จะมีไว้ทำไมโทรศัพท์ มีแล้วไม่ใช้ ไม่ต้องมีดีกว่ามั้ง ถ้าเธอรับสายฉัน ฉันก็ไม่ต้องมาถึงที่นี่ ไพลิน เขาหันกลับมาอีกที ไพลินก็นอนตะแคงหลับตาอยู่บนโซฟาแล้ว มีผ้าห่มผืนใหญ่คลุมทั้งตัว อารมณ์ที่ร้อนแรงของเขา ที่คุกรุ่นมาตั้งแต่บ่าย พอมาเห็นหน้าคนที่นอนอยู่บนโซฟา ทำให้เขาเย็นลง ช่วงบ่ายเขามีงานด่วนที่ต้องจัดการ โล่งใจที่ดารณีไปรับส่งไพลินให้ บางทีเขาก็เป็นคนที่ไม่มีเหตุผล ซึ่งรู้ตัวเองดี พอมาเห็นคนที่ชอบทำให้เขาวุ่นวายใจอยู่สบายดีก็เบาใจ เขามาดึกจริงๆ และไพลินก็หลับจริงๆด้วย หลับสนิทมาก ชายหนุ่มยืนมองคนที่นอนอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ ไพลินเป็นคนรูปร่างดี หน้าเล็กๆที่โผล่มาจากผ้าห่ม น่ามองมาก คิ้วเข้มธรรมชาติ จมูกโด่ง ริมฝีปากกำลังพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่ หลับยังสวย แค่ได้มาเห็นว่า อยู่ยังไงก็โล่งใจแล้ว แดนไทยวางกระเป๋า เขาจัดการกับตัวเอง อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอน ปล่อยให้ไพลินนอนที่โซฟาไป ส่วนตัวเองนอนบนเตียง นึกภาพไม่ออกว่าพรุ่งนี้เช้า ไพลินตื่นมาจะเป็นยังไง คงคิดว่าตัวเองละเมอ ชายหนุ่มนอนมองคนบนโซฟา ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันนัก เดินไม่ถึงสามก้าวก็ถึงแล้ว นอนอยู่อย่างนั้นไม่นานเขาก็หลับสนิทไปอีกคน เฮ้ย นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ไพลินสะดุ้งตื่น หกโมงเช้า ลืมตาขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนโซฟา ข้างผนังห้อง แดนไทยนอนหงายกอดอก หลับตาอยู่บนเตียง รีบสำรวจตัวเอง ผ้าห่มผืนใหญ่ยังคลุมอยู่ทั้งตัว ตื่นแล้วเหรอ เธอหลับหนีฉันนะเมื่อคืน ไม่ได้ฝันหรอก สบายใจได้ ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอหรอก เหนื่อยและเพลียมากเหมือนกัน งานฉันเยอะและดูวุ่นวายไปหมด ไปอาบน้ำแต่งตัวเถอะ ต้องไปทำงานไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวฉันไปส่งเอง ป่วยการจะพูด โวยวายได้ไหม ก็ไม่ได้ ดีแล้วที่เขายังรักษาสัญญา ไม่ทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ หญิงสาวลุกจากที่นอนพับผ้าห่ม เตรียมเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เธอก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย นั่งแต่งหน้าและทาครีมนิดหน่อย เพิ่งสังเกตว่าเขามีกระเป๋าเสื้อผ้ามาด้วย ชายหนุ่มใช้ห้องน้ำ ก็อาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ทำเอาคนที่นั่งรอหน้าเหวอ นี่เขาทำเหมือนมาพักที่นี่กับเธอเลยนะเนี่ย ไปสิ ยืนงงทำไม ลงไปกินอาหารเช้าจะได้รีบไปทำงาน เขาไม่ลืมหยิบโทรศัพท์และสายชาร์จใส่เป้ให้ไพลิน เมื่อไหร่จะเลิกใช้สักทีกระเป๋าเป้เนี่ย ใช้ทุกงานเลย แล้วพวกเครื่องแต่งตัวไม่ต้องเอาไปเหรอ แต่งหน้ารอบเดียวเลยหรือไง ใช่ค่ะ แต่งรอบเดียวเสร็จเลย ไม่มีเวลาเติมหรอกค่ะ จริงๆในเป้ก็ไม่มีอะไร แค่กุญแจห้อง กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์ ยาดม คุณไม่เก็บกระเป๋าหรอคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเก็บช่วงเย็น เขาไม่ตอบ แต่เดินนำหน้าเธอตรงไปที่ห้องอาหาร หญิงสาวเดินตามหลังเข้าไป เริ่มเครียดอีกแล้ว นี่อย่าบอกนะว่าคืนนี้เขาจะมาพักห้องเดียวกับเธอ ระหว่างที่เขาลุกไปตักอาหาร มีสายเข้า เห็นทีเธอคงต้องพกโทรศัพท์ติดตัวตลอด อย่างที่เขาบอก น้องพาย เป็นยังไงบ้าง ให้พี่แวะไปรับไหม ไม่เป็นไรค่ะพี่ดา คุณแดนไทยอยู่ที่นี่ บอกว่าจะไปส่งพายที่ทำงานค่ะ อ้าวเหรอ ดีดี พี่จะได้ไม่ห่วง มีอะไรก็โทรมานะคะน้องพาย เออ พี่ดาคะ มีอะไรคะน้องพาย ว่ามาเลยค่ะ ไว้ค่อยคุยก็ได้ค่ะพี่ดา เดี๋ยวถึงที่ทำงานแล้วพายโทรหานะคะ คุยกับใคร ทำไมต้องรีบวาง มีความลับเหรอเธอ พี่ดาโทรมาค่ะ บอกว่าจะมารับ ฉันบอกไปแล้วว่าคุณอยู่ที่นี่ ทั้งสองคนนั่งกินอาหารเช้าด้วยกันเงียบๆ ไพลินคิดหาทางทำยังไงถึงจะไม่ต้องอยู่กับเขาสองต่อสอง ยิ่งระวังตัวเขายิ่งเข้าใกล้เธอ เพิ่งเริ่มงานวันแรก แล้วต่อๆไปล่ะ แอบถอนหายใจเบาๆ ดูท่าทางเขาจะสบายใจและมีความสุขเหลือเกิน อยากไปให้ถึงที่ทำงานเร็วๆ จะได้ไม่ต้องหงุดหงิด อย่างน้อยเธออยู่กับเอกสารก็ทำให้ไม่ต้องคิดเรื่องอะไร นอกจากตั้งใจทำงาน มีปัญหาอะไรไหม เรื่องงาน มีค่ะ มีเยอะด้วย บอกคุณได้ไหมคะ หรือว่าต้องบอกผู้จัดการหรือคุณอำพล ว่ามาเลย ไม่ต้องวกไปวนมา ทุกอย่างดีหมดค่ะ แต่แค่ขาดคน ฉันทำคนเดียวไม่ได้ ข้อมูลบัญชีเก่าต้องรีบแก้ไขให้เรียบร้อย ฉันไม่รู้ว่าเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะเพิ่งทำงานได้แค่วันเดียว งานเก่าต้องรีบทำค่ะ งานใหม่ก็ต้องรีบทำเหมือนกัน ไม่มีคนปิดงบ ไม่มีคนทำเอกสาร พอไม่มีบัญชี งานทุกแผนกก็สะดุดทำให้ล่าช้า แค่ประสานงานกับแผนกต่างๆ วันๆก็หมดเวลาแล้ว ต้องรับพนักงานค่ะ ตามโครงสร้างแล้วอย่างน้อยห้าคน สำคัญที่สุดคือคนปิดงบ สำหรับฉันทำได้หมดทุกอย่าง แต่ไม่ทันค่ะ แล้วเธอมีคนรู้จักไหม ที่สามารถมาทำงานได้เลย เอาที่ไว้ใจได้ ภายในอาทิตย์นี้ หัวหน้าเก่าฉัน พี่กรองการ คุณจำได้ไหมคะ วันที่ประชุมผู้ถือหุ้นของสำนักงานตรวจสอบบัญชีคนนั้นแหละ ถ้าได้ทีมนั้นมาไม่ต้องห่วงเลย ทำได้ทุกอย่าง ละเอียดรอบคอบมาก ที่สำคัญรับผิดชอบดีมากๆค่ะ แล้วถ้ายกทีมนั้นมาหมด ใครจะทำงานแทนพวกเขา ที่นั่นมีทีมงานเยอะค่ะ แต่ส่วนมากเพื่อนๆจะออกต่างจังหวัด มีหลายคนที่ไม่ค่อยชอบออกต่างจังหวัด เพราะทุกครั้งที่ออกไปตรวจงานลูกค้านานเป็นอาทิตย์ ทำให้ห่างครอบครัว ลาออกไปแล้วหลายคน เพราะขอนั่งประจำที่สำนักงานไม่ได้ บอกมาเลยว่าใครบ้าง ติดต่อคุณกรองการให้ฉันด้วย นัดคุยวันนี้เลยได้ไหม ให้เขาเข้ามาคุยกับฉันที่บริษัท โทรบอกคุณอำพลให้เข้าบริษัทด้วย สักเก้าโมง ถ้าเขาตกลงก็เซ็นสัญญาจ้างได้เลย ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไพลินตั้งใจยิ้มให้เขา เขามาแปลก เธอบอกเขาตั้งแต่อยู่บ้านสวนแล้วให้รีบหาคนมาทำ เขาก็ทำหูทวนลม พอมาวันนี้จะเอาด่วนซะงั้น ไพลินต่อสายหากลองการทันที โชคดี วันนี้กลองการลาพักร้อน แค่รอยยิ้มนั่นก็ทำให้อีกคนหัวใจชุ่มฉ่ำแล้ว เขารู้ว่าไพลินขอบคุณเขาจริงๆ จริงอย่างที่พ่อบอก กับไพลินเอะอะไม่ได้เลย ต้องค่อยเป็นค่อยไป คืนทำเหมือนเมื่อก่อน มีหวังหนีเขาอีกแน่ๆ ใจเย็นไว้แดนไทย ผลของความใจเย็นและมีเหตุผล ทำให้ได้รับรอยยิ้มแต่เช้า คุณยิ้มอะไรหรอคะ มีอะไรติดที่หน้าฉันเหรอ หญิงสาวเงยหน้ามองแดนไทย ที่ขณะนี้เขาจ้องมองเธอแล้วก็ยิ้ม เปล่า ไม่มีอะไรหรอก แค่ชอบใจที่เธออารมณ์ดี ยิ้มให้ฉันแต่เช้า ยิ้มบ่อยๆนะ ฉันชอบ ไม่ต้องงงหรอกนะ ไปกันได้แล้วเร็วๆ ไพลินเดินตามหลังเข้าไป แดนไทยหยุดให้เธอเดินไปพร้อมๆกันกับเขา โอบได้คงโอบแล้ว เดินประชิดตัวขนาดนั้น ทันทีที่รถของเขาจอดที่หน้าสำนักงาน ซึ่งเป็นเวลาเช้าที่พนักงานทุกคนต้องเดินผ่านบริเวณนี้ พนักงานและผู้บริหารต่างก็แปลกใจที่ไพลินมากับแดนไทย ทุกคนรู้ว่าแดนไทยเป็นเจ้าของบริษัทคนใหม่ พนักงานบางคนหลบหน้าหลบตา แดนไทยหน้าดุ ยิ่งเวลาเขาทำหน้าเข้ม ยิ่งน่ากลัว น่าเกรงมาก ไม่นาน กลองการก็มาตามนัด ไพลินชอบกลองการที่เป็นคนเร็วและคล่อง ฉลาดในการทำงานมากด้วย สองสาวนั่งคุยกันในห้องประชุมเล็ก ส่วนแดนไทยประชุมกับผู้บริหารที่ห้องประชุมใหญ่ พาย นี่ไปยังไงมายังไง ทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ เล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม พายจะเล่าคร่าวๆนะคะพี่กลอง บริษัทนี้เป็นบริษัทเก่าของพ่อพายค่ะ พ่อท่านเสียก็เปลี่ยนมือมาเป็นของคุณแดนไทย และตอนนี้ระบบบัญชีของที่นี่มีปัญหามาก ชุดเก่าที่ถูกเชิญออกไปตกแต่งบัญชี เวลานี้ไม่มีคนทำงานเลยค่ะ คุณแดนไทยให้พายช่วยหา นึกขึ้นได้ว่าพี่กรองเหมาะที่สุด และมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่ไม่อยากออกต่างจังหวัด ที่นี่อาจดีสำหรับพวกเขา มาเถอะนะคะพี่กลอง เงินเดือนไม่เกี่ยงค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดพี่กลองคุยกับเจ้านายนะคะ พายดูแล้วกำไรทุกปี เยอะมากด้วย แต่มาพลาดเรื่องบัญชีอย่างเดียว เรื่องลึกๆไว้พี่กลองคุยกับเจ้านายเองนะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะพาย รู้ไหมว่าทำไมพี่มาได้แต่เช้ามาก เพราะอะไรคะพี่กลอง ก็บ้านพี่อยู่แถวนี้ ห่างออกไปแค่สองซอยเอง เหรอคะ สุดยอดเลย โสดมาก และบ้านใกล้ที่ทำงาน แบบนี้เจ้านายคงชอบนะคะ มีเวลาทำงานเต็มที่ ไพลินเชื่อมือกลองการอยู่แล้ว ไม่นาน แดนไทยคุณอำพล ผู้จัดการโรงงานขอคุยกับกลองการ ไพลินถือโอกาสนั้นโทรหาดารณี ตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายไปอยู่บ้านแดนไทย เธอจะย้ายเย็นนี้เลย อย่างน้อย อยู่ที่บ้านเขาก็ยังมีพ่อแม่และน้องของเขา การที่ได้เห็นว่าเธอพักอยู่ที่บ้านเดียวกันกับเขา จะได้ไม่ต้องมาหาเธอแบบนี้อีก ไพลินรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ใช่ไม่เคยเกิด เผื่อวันไหนที่เขาห้ามตัวเองไม่ได้เธอจะแย่ แต่มีข้อแม้ว่า เธอขอนอนห้องเดียวกับดารณี หลังจากที่คุยกับดารณีแล้ว หญิงสาวก็ทำงานด้วยความสบายใจ หวังว่าพี่กลองคงตอบตกลง ก่อนเที่ยงทุกคนออกมาจากห้องประชุม กลองการหน้าตายิ้มแย้มเดินเลี้ยวมาหาไพลินที่ห้องบัญชี เป็นยังไงคะพี่กลอง เรียบร้อยแล้วพาย พรุ่งนี้คุณอำพลจะจัดการเรื่องเอกสารให้ โอนย้ายมาเป็นพนักงานที่นี่เลย แล้วเดี๋ยวพี่เซตทีมงานเอง เราจะได้ทำงานด้วยกันอีกครั้งแล้วนะพาย ดีจังเลย ดีใจด้วยนะคะพี่กลอง ถึงพายจะไม่เคยทำงานที่นี่ ถึงเวลานี้บริษัทจะไม่ได้เป็นของพ่อแล้ว แต่พายก็อยากให้ทุกอย่างถูกต้อง สาวๆ คุยกันเสร็จหรือยัง ไปกินข้าวกลางวันกันเถอะ บ่ายนี้คุณอำพลเลี้ยง แดนไทยเข้ามาเรียกสองสาว ให้ออกไปกินข้าวกลางวัน เอาเป็นว่าวันนี้ทุกคนไม่ต้องทำงาน คุณไพลินก็กลับไปพักผ่อนได้ อีกสองวันคุณกลองการและทีมงานจะเข้ามาทำงาน คุณไพลินก็ค่อยเข้ามาพร้อมกับทุกคนนะครับ คุณอำพลแจ้งรายละเอียดระหว่างที่นั่งกินข้าวที่โรงอาหาร ทุกคนแยกย้าย กลองการกลับบ้าน แดนไทยพาไพลินกลับโรงแรม เห็นหนูดาบอกว่าเธอจะไปพักที่บ้านฉันใช่ไหม ทำไมถึงเปลี่ยนใจ แล้วค่าห้องที่จ่ายไปทั้งอาทิตย์จะทำยังไง ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเชื่อผู้ใหญ่ดีกว่า คุณลุงกับคุณป้าอุตส่าห์ชวน ปฏิเสธผู้ใหญ่มันจะน่าเกลียด เพิ่งคิดได้เหรอ แต่ฉันว่าเธอควรอยู่ให้ครบนะ เงินตั้งหลายบาทนะไพลิน ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดี ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าไพลินกลัวอะไร ถึงตัดสินใจไปพักที่บ้านเขา ก็ดีนะสิ ยิ่งอยู่บ้านเขายิ่งดีเลย แดนไทยยืนมองไพลินเก็บสัมภาระทั้งของตัวเองและของเขา รวมถึงงานวาดงานถักอีกเต็มตะกร้า บางทีก็น่าเอ็นดู บางทีก็น่าหมั่นไส้ แต่เขาก็ยังอยากอยู่ใกล้ๆอยู่ดี เหมือนจะสัมภาระไม่เยอะ แต่ก็เกือบเต็มรถของเขา เหมือนกัน ทั้งสองคนออกเดินทาง ไปบ้านแดนไทย แม่ว่านะ เมื่อคืนพี่เราคงไปกวนหนูพายแน่เลย วันนี้ถึงอยากย้ายมาพักที่บ้านเรา ใช่ค่ะแม่ พี่แดนไปหาน้องตอนตีสอง น้องขออยู่ห้องเดียวกับดาด้วยนะคะพ่อแม่ นั่นปะไรล่ะ แม่ละปวดหัวกับพี่เราจังเลย หนูพายคิดถูกแล้วลูก ที่มาพักบ้านเรา พี่เรานี่ก็เหลือเกิน แม่กับลูกคิดเหรอว่า หนูพายจะมาอยู่บ้านเราแล้วปัญหาจะจบ ลูกชายเราไม่ธรรมดานะพ่อจะบอกให้ เดี๋ยวก็มีเรื่องให้หนูพายกวนใจอีกจนได้ ไม่เชื่อคอยดู คุณทัดเทพผู้มองการไกลพูดเบาๆ ดานี่งงแล้วนะคะแม่ พ่อ ทำไมพี่แดนชอบน้อง แล้วทำไมไม่คุยกับน้องตรงๆ ดาว่าน้องพายเป็นคนมีเหตุผลนะคะ เป็นผู้ใหญ่มากด้วย พี่แดนเล่นโลเลแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ มันก็ลีลาแบบนี้ ธรรมดาพี่เราเขาไม่เคยรักใคร ต้องคิดเยอะหน่อย รักเขาแต่ทำเป็นไม่รัก มันหลอกตัวเอง พ่อก็ไม่รู้ว่าพี่เราเขามีเหตุผลอะไร ก็อีแค่บอกว่ารักว่าชอบ มันยากจริงๆ ขนาดเป็นผู้ชายด้วยกัน พ่อยังหมั่นไส้เลย เรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลา เพื่อหนูพายมาอยู่บ้านเราเขาสองคนอาจได้ศึกษานิสัยใจคอกัน บางทีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ไอ้ที่ว่ายากๆอาจง่ายก็ได้ ใครจะไปรู้ ดาก็ภาวนาให้เป็นแบบที่แม่พูดค่ะ มากันแล้วมั้งคะนั่น รถของแดนไทยเลี้ยวเข้ามาภายในบริเวณบ้าน จอดนิ่งอยู่ที่หน้าบ้าน ไพลินขนกระเป๋าและสัมภาระงาถักของเธอลงมาก่อน ไม่ได้รอให้เขามาเปิดประตูให้ รอหน่อยไม่ได้หรือยังไง จะรีบอะไรนักหนา กลัวไม่ได้ลงเหรอ ก็ฉันลงเปิดเอง ลงเองได้ค่ะ มือเท้ายังใช้ได้ดี ไม่ได้เป็นง่อยซะหน่อย ไพลิน ไม่ต้องเถียงสักเรื่องได้ไหม ส่งกระเป๋ามา หญิงสาวส่งกระเป๋าเสื้อผ้าให้เขา ส่วนตัวเองหอบตะกร้าหวาย ที่ใส่อุปกรณ์เย็บปักถักร้อย เดินตามเขาเข้าไปภายในบ้าน คิดในใจว่า ตัวเองคิดถูกหรือคิดผิดกันแน่นะ ที่ตัดสินใจมาพักที่บ้านของเขา